โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG บล็อกโกทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Integral Factor ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวกูช่วงอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online Integral Factor เข้าสู่ part ที่ 18 แล้วนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะผมสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Sword Art Online Integral Factor ก็แน่นอนนะครับว่าการที่ผมมาทำอัปเดตนั้น แน่นอนนะครับว่าทาง Integral Factor ก็เพิ่งไลฟ์สดเสร็จได้ไม่นานนี้เองนะครับผมเนาะแน่นอนการที่ผมเห็น Integral Factor ไลฟ์เสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมแน่นอนนะครับว่าทางผมเองเนี่ยก็ต้องมาทำอัปเดตให้กับคุณผู้ชมฟังเนาะว่าเอ้ยเนื้อหาอัปเดตรอบเนี้ยมันน่าสนใจแค่ไหน ซึ่งเท่าที่ผมไปลองดูเนื้อหาอัปเดตรอบนี้นะ ข่าวรอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากแต่ก็ถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจใช้ได้ระดับหนึ่ง ซึ่งก็แล้วแต่คนเนาะผมก็ไม่อยาก react อะไรมากเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น แต่ก็จะพยายามดูกันละกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันละกันนะครับว่าสลับข่าวรอบนี้มีอะไรบ้างเองนะครับผมเนาะโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยกันละกันนะครับผมเนาะอ่ะเริ่มมาแต่ข่าวแรกก่อนเลยแล้วกันก็คือในวันที่ 21 เดือน 6 นี้ ก็จะเป็นวันเกิดของคนคนหนึ่งที่อยู่ในภาคของ Sword Art Online Lost Song นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งตัวละครที่เราพูดถึงในนาทีนี้ก็ผมมีชื่อว่าน้องเรจังนั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าด้วยละกันนะครับผมเนาะก็สำหรับวันที่ 21 มิถุนายนนี้ก็จะเป็นวันเกิดของน้องเรนจังนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งถ้าเกิดเป็นตู้วันเกิดของบ้านเรานะก็จะมาในวันที่ 20 นี้ตอน 4 ทุ่มบ้านเราเองนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าเผื่อคุณผู้ชมถามนะครับว่าเฮ้ยผมเนี่ยจะเปิดไหมตู้วันเกิดน้องเรน ซึ่งคำตอบคือขอดูความสามารถก่อนแล้วก็ขอไปปรึกษากับคนในกิลด์หน่อยว่ามันน่าเปิดไหม มันน่าเสี่ยงไหมถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยมันดูเฉยๆรอตู้ที่ดีกว่านี้ดีกว่าก็จะได้ไม่ต้องเปิดนะครับผมเนาะซึ่งพูดถึงเรื่องกาชาผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันมีตู้หนึ่งที่ผมเปิดไปแล้วแล้วก็ตอนแรกตั้งใจจะลงเป็นคลิปแต่คิดไปคิดมาไม่อยากลงผมรู้สึกว่ามันเป็นตู้ที่แบบรู้สึกเหนื่อยใจ ซึ่งตู้ที่ผมพูดถึงคือเป็นตู้ที่เป็นตัวละครที่เป็นสีเขียวอะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคือใครที่เคยเล่น Integral Factor คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตู้ที่เป็นตัวละครสีเขียว ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตู้นั้นนะผมเปิดเพราะว่า มันเป็นสีเขียว <laughs> และอย่างหนึ่งคือเราอยากเปิดเพราะว่าเฮ้ย skill อลิสเหมือนจะดีนะอะไรมานี้ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนแรกตั้งใจจะเปิดแค่ step เดียวแต่ไปมาคือผมเผลอไปเปิด3 step จนได้ ซึ่งประเด็นคือการันตีเปิดได้เจ้าชินอนที่เป็นชุดอะไรก็ไม่รู้ นะครับผมซึ่งแบบ ถามว่ามันคือ skill ซ้ำไหมไม่ซ้ำแต่ถามว่าทำไมไม่ลงกันหรอเอาง่ายๆครับผมเผลอลบคลิป <laughs> ตั้งใจจะลงแล้วแต่ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะผมไม่มีอารมณ์อยากลงคลิปนั้นจริงๆเพราะว่าแม่งมันเป็นตู้ที่แบบเปิดแล้วเหนื่อยใจว่ะคือมันเหนื่อยใจตรงที่แบบ คือผมไปเปิด ในกิวไปเปิดกับคนในกิวแล้วตอนนั้นโอมาคงไม่อยู่ไอ้เหี้ย <laughs> รู้งี้นะกูเปิดเป็นคนเดี่ยวๆยังดีกว่าเลยคือด้วยความที่ตอนนั้นผมจะอธิบาย skill แต่ด้วยความที่แบบเราอายเขาไงเรารู้สึกเกรงใจไงเราบอกเฮ้ยเราอยากพูดแบบ เปิดคนปกติแต่พออยู่กับคนในกิวแบบเฮ้ยมันต้องเบาๆหน่อยเกรงใจเลยมาเนี่ยพอผมมาอ่านกับคนในกิวแบบรู้สึกแบบละอายใจแปลกๆเลยมาเนี่ยแล้วด้วยความที่ตามที่บอกครับตอนแรกจะลงแล้วแหละแต่ว่าผมเผลอลั่นลบคลิปก็เลยแบบไอ้เฮ้ย <laughs> เลยกลายว่าไอ้ตู้ที่เป็นตัวละครสีเขียวไม่ได้ลงครับคุณผู้ชมไม่ได้ลงไม่ได้ลงอะไรเลยก็เลยแบบกลายเป็นว่าตู้ล่าสุดที่ผมลงก็คือมันคือตู้เลยนะ ตู้โจสลัดปะใช่ไหม ตู้ล่าสุดที่เปิดคือมันคือตู้โจสลัดที่ step เดียวเราได้เจ้ารีฟามานะครับผมเนาะก็รู้สึกเจ็บใจตรงที่แบบทำไมไม่ได้ลงเพราะว่าปกติคือเราต้องลงอยู่แล้วแต่จริงๆยอมรับนะครับว่าตู้บางตู้จริงๆแล้วอ่ะบางทีมันก็ไม่อยากลงจริงๆนะคือส่วนมากที่ถามว่าทำไมบางตู้ผมไม่อยากลงคลิปเพราะว่า1เลมตู้ไม่น่าเปิด2มันเกลือ คือด้วยความที่พอตู้มันเกลือเป็นใครอยากลงคลิปปะล่ะมันไม่มี ซึ่งจริงๆมันแล้วแต่อารมณ์แหละแต่ด้วยความที่ผมขี้เกียจอะ <laughs> ขี้เกียจลงเพราะว่าคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกลือเข้าใจปะแต่ก็เอาเหอะคือด้วยความที่แบบมันแล้วแต่อารมณ์นะเอาว่าหลังจากนี้คือตู้ไหนถ้าเกลือก็คือผมก็ลงเลยแล้วกันคนดูก็ดูไปว่าเฮ้ยได้ตู้อะไรหรือเปล่าเพราะว่าผมก็จริงๆผมน่าจะคิดเผื่อคนบางคนด้วยนะว่าเฮ้ยแบบเราเปิดตู้นี้แล้วก็จริงแต่แบบเฮ้ยเขาน่าจะมาคอมเมนต์ช่องเราเนาะว่าเฮ้ยผมเปิดตู้นี้แล้วได้กี่ step เลยมานี้แต่ส่วนมากมันเงียบกิ๊บหมดเลยไง <laughs> เอาเป็นว่า ตามนั้นเลยคือด้วยความที่ นะพูดถึงกาชาแล้วมันอยากบ่นหน่อยวะโทษทีคุณผู้ชมโทษทีคือด้วยความที่แบบเข้าใจปะคือผมรู้สึกอยากบ่นนิดหน่อยนะครับผมเนาะโอเคเรากลับมาเข้าสู่วันเกิดของน้องเรนจังแล้วกันก็ตามที่บอกคือน้องเรนจังเกิดในวันที่21มิถุนายนนี้นะจ๊ะก็แน่นอนนะผมเดี๋ยวทางผมก็เดี๋ยวทำการโพสต์ Happy Birthday น้องเรนจังให้ตอนประมาณ4 ทุ่มนะ โอเคนะครับผมเนาะ ก็แน่นอนตามธรรมเนียมของอิเตเกลก็จะมีแจกเพชรนะครับผม 250สำหรับใครที่กำลังเล่นอยู่ก็ใครที่ได้ Integral Factor ก็อย่าลืมมารับเพชรฟรีกันด้วยละกันนะผมสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ โอเคนะครับ ค่อยๆเลื่อนไปนะผมค่อยๆเลื่อนไปนะอ่ะแล้วก็ลืมไปเลย ลืมเปิดเต็มจอซึ่งไอ้ part ที่แล้วอ่ะผมขอโทษคุณผู้ชม ผมลืมตัวจริงๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกูคนเปิดเต็มจอนี่หว่าเลยมานี้ ก็อันนี้คือหน้าตาตู้ของ Happy Birthday ของน้องเรนจัง ซึ่งอันนี้บอกนะ ขอดูความสามารถก่อนถ้าเกิดว่ามันน่าสนใจก็ค่อยว่ากันนะผมเนาะก็อันนี้คือรูป artwork ครับผมแล้วก็นี่คือหน้าตา skill ความสามารถ ทั้งไหนเลยนะผมเราก็จะไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากนะเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ค่อยๆดูไปนะครับผมเนาะ ability รู้สึกว่าจะเป็นความสามารถ ability ธรรมดาเนาะก็หลักๆวันเกิดน้องเรนประมาณนี้ครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญมีให้ถ่ายรูปไปนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ชั้นไหนนะผมเนาะก็ใครที่รู้ก็สามารถไปถ่ายรูปกันได้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้คือกิจกรรมตอบคำถามก็ ข้ามไปได้เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็กิจกรรมต่อมาผมเป็นกิจกรรมของพี่หัวฟ้าของเรานะครับผมแล้วว่ากิจกรรมไอ้ที่แบบ ล่าของชั้นใต้ดินเหมือนเพิ่มกิจกรรมอะไรสักอย่างมาผมขอแปลแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะ ซึ่งในรูปภาพนี้เขาบอกว่า การปล่อยทักษะถูกนำเพิ่มมาใช้เพื่อเพิ่มความเสียหายของทักษะดาบ ปล่อยเอียนเมื่อทักษะดาบที่มีชื่อว่าชินถูกใช้เมื่อถูกใช้และความเสียหายทักษะ คือมันคืออะไรมันคือการ buff ความสามารถนี่หรอคือผมขอสาบานคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่ฟาร์มเฮียนี่มาไม่เคยใช้เลยไอ้ skill เฮียเนี่ย เชื่อไหมตั้งแต่ที่ผมฟาร์มมาผมไม่เคยใช้เลยไอ้ skill เฮียเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า มันยังไง นะครับผมเดี๋ยวเราแปลให้ละกันเผื่อใครอยากรู้เพิ่มเติมผมเนาะหน้านี้เขาบอกว่าการปล่อยทักษะเป็น item ที่ช่วยเพิ่มความสามารถก็คือเหมือนเป็นการขายของแหละ <laughs> ปลดปล่อยความสามารถที่ทำให้ damage มันแรงขึ้นแหละว่าง่ายๆก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะครับผมเนาะก็เหมือนเขา buff อะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งส่วนนี้ผมไม่อยากสนใจเท่าไหร่นะ ก็ถ้าเกิดเราใส่เราก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมเนาะ มันหน้าตาประมาณนี้ก็คือเหมือนเราใส่ off ไปแหละใส่ off ของ skill นั้นทำให้แรงขึ้นนะครับผมเนาะก็ อย่าใส่ใจอะไรมากนะครับก็ให้ปล่อยให้คนที่เขาเล่นจริงจังกันดีกว่า นะครับผมเนาะแล้วก็นี่เหมือนเป็นในเรื่องของชั้นนี้นะครับผมซึ่ง เฮ้ยมีมุมกล้องด้านหลังด้วยเฮ้ยปกติไม่เคยมีนะเฮ้ย มีมุมกล้องด้านหลังด้วยว่ะเฮ้ยอิเตเกลวาดรูปแบบใหม่ว่ะเฮ้ย อันนี้ชั้น B6F หรอ เหมือนมีเนื้อเรื่องใช่ปะ เขาวงกตใต้ดินชั้นที่6 ก็คือเหมือนมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญมี skill แจกด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็นี่คืออันนี้คือหน้าตาโล่นะแป๊บนึงนะนี่คือหน้าตาโล่นะครับผมเนาะนี่โล่ประมาณนี้เลยนะครับผมจาก3ดาวเป็น4ดาวนะ แล้วก็นี่คือ skill แจกซึ่งกิจกรรมนี้จะมาในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ก็ใครที่เป็นสายทำโล่หรือว่าใครเป็นสายที่เล่นชั้นใต้ดินก็เตรียมตัวกันได้เลยนะส่วนตัวผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับผมเนาะโอเคต่อมาครับผมวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะผมประมาณตี 2บ้านเราเนาะก็ตู้ free skin ก็มาแล้วนะครับผมเนาะก็ประมาณ 110 โลก็เตรียมตัวเปิดกันได้เลยนะครับแล้วก็มีตู้ใหม่นี่ ตู้อีกแล้ว <laughs> ตู้ใหม่อีกแล้ว พูดตรงๆแล้วช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากเปิดเลยว่ะ คือผมรู้สึกเจ็บใจตรงที่แบบกูเปิดอะไรไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะผมเนาะซึ่งตู้ใหม่มีชื่อว่าเจ้าหญิงผู้งดงามแห่งเคียวนะครับผมก็จะเป็นตู้ทั้งหมด5 step นะผม4ดาว 6% ซึ่ง ตู้นี้ก็ไม่แน่นะผมอาจจะเปิดก็ได้เพราะว่ามันอยากเปิดเพราะอะไรซาจิ <laughs> แต่ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าความสามารถมันดีหรือเปล่านะผมคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลังจากเนี้ยผมปฏิญาณตนกับตัวเองนะครับว่าเราจะเปิดเฉพาะคิริโตะดีกว่าไหมเพราะว่าคือตอนนี้ Integral Factor แม่งเริ่มไว้ใจไม่ได้แล้วว่าเพราะที่ผ่านมาผมเปิดและเกลือตลอดยกเว้นตู้ที่มีรีฟานะ ตู้ที่มีรีฟากูเปิดได้ตลอดเลยนะครับผมเนาะ ความสามารถก็หลักๆประมาณนี้แล้วก็ลืมบอกเลยนะครับผมเผื่อใครที่สงสัยนะผมเนาะ ยูกิเป็นแอค โอ้ยโทษที <laughs> น้ำลายกลืนคอ น้ำลายกลืนคอเลยนะครับผมยูกิ Accel ชินอน full burst นะครับริสเบต Awaken ปะ Awaken แล้วก็ Connect แล้วก็ซาจิเป็นAccel นะครับผมเนาะ โอเค ของชินอนนี่เป็นประเภทอะไรดาวนะธนู นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> อ๋อของชินอนมันเป็นระเบิดธนูแทงน้ำเรียบร้อยโอเคชินอนเป็นธนู full burst ซึ่งกูเป็นคนที่เล่นสายหอกมากกว่านะอีสัตว์ ต่อมายูกิเป็น ability นะผมเดี๋ยวแปลให้คร่าวๆแล้วกันนะ ของยูกิเขาบอกว่าอะไรเนี่ย เมื่อตัวเองเข้าสู่สถานะผิดปกติเลือดออก พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 50% โอ้ เสริมภูมิคุ้มกันเลือด 3 ความเสียหายจากเลือดลดลง 30% เมื่อคุณกดสวิตช์จะสร้างเอฟเฟกต์ จะสร้างเอฟเฟกต์เลือดออกซ้อน 50 ให้กับตนเองเป็นเวลา 30 วิเพิ่มความเสียหาย ก็คือเหมือน ability เนี่ยมันดีตรงที่ เลือดยิ่งลดมันจะบวกโจมตีนะผมน้องเองเขาเห็นไหมเนี่ยเมื่อตนเองอยู่ในสถานะเลือดออกเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50% ซึ่งเฮ้ย ability ยูกิตัวนี้น่าสนใจนะ ยิ่งเลือดลดยิ่งเพิ่ม damage อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจนะครับผมต่อมาลิสเบธเป็น Accel นะ ของลิสเบธนะครับเป็นอะไรเอ่ย ลิสเบธเป็นประเภทอะไรเนี่ย น่าจะขวาน ธาตุลมนะครับ ส่วน damage ก็ 1,730 ความสามารถก็อะไรเนี่ย เพิ่มความเสียหายจุดอ่อน เกิดขึ้นกับตนเองและสมาชิกปาร์ตี้ 30%เป็นเวลา 4 วิ เพิ่ม break gauge ของคุณและปาร์ตี้ของคุณ 20 เฮ้ย มีเพิ่มเดี๋ยวนะ มีเพิ่มสถานะ break gauge ด้วยงั้นเหรอ น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วก็ waifu อันดับหนึ่งของผมครับ ซาจิจัง ขอดูซาจิดิ ซาจิน่าจะหอกใช่ไหม นั่นกูว่าแล้ว <laughs> ซาจิเป็นหอกจริงด้วย ซาจิเป็นประเภทแทงน้ำนะครับผมความเสียหายก็ 2,110% ผมว่าเปิดซาจิดีกว่า ผมว่าเปิดตู้นี้ดีกว่านะ เปิดสัก step หนึ่งพอแล้วนะผมเพราะว่าอยากเผื่อไว้คีโตดีกว่านะครับผมเนาะเอาเป็นว่าตู้วันเกิดน้องเรนก็ bye bye <laughs> bye bye แล้วกันไม่น่าเปิดเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยตู้นี้น่าสนใจนะโดยเฉพาะ ability ของยูกิที่แบบเลือดยิ่งลดมันยิ่งเพิ่ม damage ทวีคูณเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นะผมส่วนความสามารถก็ขอไม่อะไรมากนะผมอะไรเนี่ยเมื่อใส่ skill เมื่อใส่ทักษะโครู้4อันขึ้นไป เอฟเฟกอะไรสักอย่างนะครับผมเอาเป็นว่า skill มานี้นะครับผมซึ่งถ้าที่ผมอ่านนะก็ เหมือนยูกิจะดีสุดแล้วก็เอาเป็นว่าเจอกัน นะผมสำหรับตู้นี้เหมือนจะมาตอน3โมงของวันที่24ใช่ไหม24นี้ตอน3โมงเย็นโอเค เจอกันนะผมสำหรับคลิปกาชาตู้ต่อไปเนาะ โอเค แล้วก็ต่อมากิจกรรมของรีฟาครับผมก็จะมาในวันที่27นี้ตอนตี 2บ้านเราวันเองนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็ต่อมากลับมาขาย skin นี่อีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนจะเป็น skin ธนบัตรไอ skin เทศกาลขอพรอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็จะมาในวันที่27นี้ตอน3โมงเย็นบ้านเราวันเองนะครับผมเนาะ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมเห็นกิจกรรมของโครุป่ะ นี่ของโครุ นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร มันคือ boost อะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ แคมเปญสนับสนุนกิลด์มีทักษะกิลด์แบบจำกัดเวลาให้เลือกใช้เหมือนเป็น buff guild buff guild โอเค buff guild buff guild นะครับผม แล้วก็ต่อมาด้วยความที่กำลังจะเข้าสู่อีเวนต์ summer ก็จะมีการรีกิจกรรม summer ให้เรากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะผมเนาะก็สำหรับกิจกรรมแรกนี้ก็จะมาในวันที่ 2 กรกฎาคม ตาจนกว่า เซิร์ฟเวอร์จะแก้เสร็จนะครับผมเนาะ แล้วก็มีให้เราแลก skin อีกครั้งหนึ่งนะผมเนาะแล้วก็แลกอีโมจิแล้วก็แลก skill ได้นะผมแล้วก็เพชรฟรี300นะผมก็ตามที่บอกนะกิจกรรมจะมาในวันที่2 กรกฎาคมนี้หลังจากแก้เซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับผมเนาะก็เป็นอีเวนต์เดิมเลยนะผมเนาะแล้วก็กิจกรรมนี้ก็กลับมาอีกเช่นกันนะฮะผมเนาะก็ ใครที่เคยพลาดก็สามารถมาเก็บกันได้นะครับผมต่อมา กิจกรรมของอลิส อันนี้เขาบอกว่าจะมาในวันที่ 2 กรกฎาคมเหมือนกันนะครับผมเนาะกิจกรรมนี้เขาบอกว่าอะไร แคมเปญการปราบปรามการกำจัดเอลฟ์พเนจรกิจกรรมที่คุณจะได้รับวัตถุดิบมากมายสำหรับเสริมความแข็งแกร่งรางวัลอัญมณี 1,000 ชิ้นอ๋อเหมือนจะเป็นแคมเปญกำจัดเอลฟ์นะครับผมก็รอดูเนาะว่า ในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ จะเป็นยังไงนะครับก็รอดูแต่ที่ได้เขาบอกว่าแจกเพชรสูงสุดก็คือ 1,000 ชิ้นก็น่าจะเก็บแต้มเหมือนเดิมแหละดูทรงแล้วนะครับผมที่นี่ก็คือวันที่ 2 นี้มีกิจกรรมใหม่เนาะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมของน้องยูกิก็สามารถเล่นได้ถึง 2 ครั้งต่อวันเนาะก็จะมาในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ตอนตี 2บ้านเราเองนะครับผมเนาะ ต่อมากิจกรรม 4,000 ล้าน EXP นะครับผมเนาะก็จะมาในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ใช่ปะ ใช่ปะหรือมึงคือกิจกรรมหมดเหรอแป๊บนึงนะผมไม่มั่นใจว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะมาอีกรอบนึงเหรอ40 ล้านเอ๊ะเดี๋ยวนะมาอีกรอบนึงเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะตอนแรกกูได้ข่าวว่ามึงเคยมีแล้วเหรอไม่ใช่ว่ามาอีกรอบนึงเหรอเอ๊ะ ก็กิจกรรม40 ล้านเขาบอกว่ามาหลังจากแก้เซิร์ฟเวอร์เสร็จก็จะมาในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 7.5 ปีเคยมาแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมาอีกรอบหนึ่งว่าเอ๊ะแปลกใจแฮะ หรือมันคือวันสิ้นสุดว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมต่อมากิจกรรมของยูนานี้คืออะไรเอ่ย การแสวงหาตัวละครแคมเปญ โอเคอันนี้ เหมาะสำหรับผมอันนี้เหมาะสำหรับผมมากเลยคือกิจกรรมค่าโปรคูณ2กิจกรรมค่าโปรคูณ2นะผมในช่วงเวลานี้คุณจะได้รับ EXP เป็น2เท่าสำหรับภารกิจตัวละครซึ่งไอ EXP ตัวละครคือมันคือค่าโปรของเรานั่นแหละซึ่งรอบก่อนมันมีอะไรนะ EXP ของนะ EXP ของเลเวลเรารอบนี้มาเป็นEXP ค่าโปรนะผมก็จะมาในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้หลังแก้เซิร์ฟเวอร์เสร็จเหมือนกันซึ่งผมเดาว่ากิจกรรมของซิลิก้าก็น่าจะมาจริงแหละนะผมเพราะว่าเหมือนเขารวมกิจกรรมวันนี้มาด้วยนะครับผมเนาะก็รอฟาร์มเลยแล้วกันนะผมเนาะแล้วก็กิจกรรมนี้ก็กลับไปครั้งหนึ่งคือเหมือนให้เราไปตีมอนชั้นไหนก็ได้แล้วก็ให้เก็บเศษเก็บเศษเก็บเศษแล้วก็เอาเศษนั้นไปแลกของก็เพชรสูงสุดนะครับ500ก็กิจกรรมนี้จะมาในวันที่ 9 กรกฎาคมหลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จเช่นกันนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคต่อมาอะไรเนี่ยกิจกรรมของอาโก้ อันนี้คืออะไรอันนี้คือผมแปลสดๆเลยนะ ของอาโก้เขาบอกว่าใช้งานระบบแลกเปลี่ยนและธนาคารแล้วขอแนะนำระบบแลกเปลี่ยนที่ผู้เล่นสามารถแลกเปลี่ยนอาวุธและไอเทมต่างๆกันได้ตั้งราคาและลงสินค้าของคุณซื้อสินค้าที่คุณชอบ เปิดธนาคารใหม่ของคุณที่ฝากเงิน สามารถฝากเงินได้ เก็บคอได้เยอะหยิบออกมาใช้เมื่อต้องการเฮ้ อะเด้ นะเจ้าโคเร เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับผมเนาะโอเค ไอ้รายละเอียดเขาบอกว่าหัวข้อแลกเปลี่ยนผู้เล่นสามารถแลกเปลี่ยนอาวุธและไอเทมโดยใช้ เงินได้แล้วนะครับผมเนาะตัวอย่างรายการที่สามารถซื้อขายได้อาวุธเช่นซีรีส์อินเตเกลชุดเกราะซีรีส์Dark Black แหวนแท่งโลหะและการปลดปล่อยทักษะสินค้าอุปโภคเช่นผลไม้ไอเทมเพิ่มการเติบโต ไอ้นะเราสามารถซื้อขายได้ อย่าบอกนะว่าเราเอาของชิ้นนี้ไปขายแล้วก็คนอื่นซื้อได้ ใช่เหรอวะจริงจริงจริงเหรอวะจริงเหรอวะ เนี่ยฉันเนี่ยอย่างโครู้บอกว่า ฉันจะเพิ่มรายการขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ซิลิก้าบอกว่า ฉันพบสิ่งที่ฉันต้องการแล้วอย่าบอกนะว่ามึงสามารถเอาไอเทมไปขายให้กับคนอื่นได้เหรอเฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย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 รายชื่อในการแลกเปลี่ยนซื้อจากการแลกเปลี่ยน หอใช่เหรอเฮ้ย เดี๋ยวนะนานี่กูเลยวะ <laughs> เฮ้ยเราสามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้เหรอวะเฮ้ย เฮ้ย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 นี่แหละ Integral Factor ของแท้เราอันนี้คือเขาโชว์ตัวอย่างนะ เดี๋ยวเขาโชว์ตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ แลกเปลี่ยนซื้อขายเหรอเอ๊ะ อันนี้คือเขาโชว์ตัวอย่างนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะปั๊บ อันนี้คือเขากำลังหาอะไรสักอย่างนะครับผมเนาะ ปั๊บสมมุติเราจะเอาดาบใช่ไหม เราเลือกดาบไป คือเราสามารถซื้อของด้วยเงินได้เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคือทางเกมจะขายเอาเองเหรอหรืออะไร หรือว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้หรือยังไง ซื้อได้หมดทุกอย่าง ขวด HP ซื้อได้เอ๊ะ เฮ้ยอันนี้ผมงงแล้วว่ะ <laughs> เนี่ยผมลองแปลเนี่ยโครู้บอกว่ารายชื่อในการ เนี่ยรายชื่อในการแลกเปลี่ยนแล้วก็ซิลิก้าบอกว่าซื้อจากการแลกเปลี่ยนก็คือเหมือนโครู้เขาขายแล้วก็ซิลิก้าขอซื้อประมาณนี้เหรอ เอ๊ะยังไงวะเนี่ยอันนี้คือเรากดเรากดโอเค จากนั้นเราเลือกเรากดปุ๊บ เรากดปั๊บ ปุ๊บอย่างเช่นเรา HP ปั๊บ ฮะ เราเอาไปขายได้เหรอ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่มัน <laughs> Sword Art Online ของแท้พอเราขายแล้วเราได้เงินเหรอ แล้วทีนี้ เดี๋ยวนะเราเอาไปขายได้เหรอ อยู่ก็คืออยู่ในสต็อกนี้ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วคนที่ซื้ออย่างไง เอ๊ะ ตอนแรกคิดว่าคลิปนี้สั้นๆแล้วนะกูมาตกใจตรงนี้แหละว่าเอ๊ะระบบอันนี้คืออะไร มันเหมือนเป็นการเทรดแต่เหมือนเป็นการซื้อขายมากกว่าอย่างนี้หรอ เอ๊ะยังไงวะผมลองแปลอันนี้ดูนะ ผมลองแปลดูนะ ไอเทมที่ไม่สามารถขายได้จะมีบันทึกทักษะสินค้ามีจำหน่ายเฉพาะเมื่อซื้อผ่านร้านค้าอวตารที่มีอยู่ในกิจกรรม ซื้อสินค้าที่มีวันหมดอายุและเปลี่ยนรายการไอเทมบัฟต่างๆเช่นธูปร้านค้าสแตมรายการวัสดุผลิตไอเทมที่เกี่ยวข้องกับกิล คอเมทัล ซูเปอร์เหรียญกิตยศ แล้วก็ความสามัคคีแร่เมทัล ใช่ไหมแร่ thermal แต่ละชนิดเด่นอ๋อ ปลาคันเบ็ดเหรียญประจำตัวอายบดีอาคานาสินค้าจำนวนจำกัดอ๋อหลังจากดำเนินการแลกเปลี่ยนแล้วอาวุธและแหวนที่ได้รับการติดตั้งแม้แต่ครั้งเดียวจะไม่มีสิทธิ์ในการประมูลนี้ต่อไปหากคุณต้องการดูไอเทมที่สามารถซื้อขายได้กรุณาตรวจสอบไอเทมที่แสดงแล้วบนหมู่คอย อันนี้ยังงงๆอยู่นะก็คือเหมือนประมาณว่าเราสามารถซื้อขายด้วยเงินได้หรอ อันนี้กูงง <laughs> อันนี้งงแปลกๆว่ะ เกี่ยวกับนิทรรศการ อ๋อโอเคอันนี้ของญี่ปุ่นเนาะอันนี้ของญี่ปุ่นโอเค อันนี้คือเขาโชว์อยู่รอบนึงใช่ไหม เขาโชว์อีกรอบนึงก็เหมือนเดิมเลย เลือกขาย แล้วอันนี้กูสงสัยแล้วไอ้คนที่ซื้อคืออย่างไง ไอ้คนที่ซื้อคืออย่างไง ไอ้คนที่ซื้อนี่อย่างไงก่อน เมื่อรายการของคุณขายได้เงินซึ่งจะเป็นกำหนดไว้ ว่าในขณะที่ลงรายการด้วยลบค่าคอมมิชชั่น 10% จะเข้าธนาคารค่าธรรมเนียมที่ถูกอัตโนมัติเมื่อซื้อสินค้าตามรายการในการตั้งราคาขายคุณสามารถตรวจสอบล่วงหน้าแล้วคุณจะได้รับเหรียญเท่าไหร่หลังจากค่าธรรมเนียมแล้ว จริงปะเนี่ย ก็คือเราสามารถเอาไอเทม อะไรก็ได้ไปขายดาบก็ได้ขายอะไรก็ได้จริงปะเนี่ย แล้วเราก็ซื้อสินค้านั้นได้ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เอ้ยอันนี้น่าสนใจนี่น่าสนใจไหนๆไหมเราขายได้ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของราคาแล้วว่าเขาจะขายยังไง ไอ้เชี่ยแล้วไง เฮ้ย จริงปะเนี่ย อันนี้กูยังงงเลยว่าจริงปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย99999คืออะไรอ่ะ คุณสามารถประหยัดเงินได้มาก สามารถดึงออกมาใช้ได้ทุกเมื่อต้องการ ก็คือเงินที่เหลือเนี่ย มันจะเข้าธนาคารเรา ก็คือธนาคารก็คือเงินในเกมแหละ แล้วทีนี้เราเอาเงินมาใช้ในซื้อได้ เฮ้ย จริงเหรอวะ ไม่อยากจะเชื่อ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบ เอ๊ะ จริงดิ ซึ่งเขาบอกว่าสำหรับว่าซึ่งเขาบอกว่าไอ้สำหรับไอ้การแลกของเนี่ยจะมาในวันที่ 25 นี้ใช่ไหม เดี๋ยวเขาบอกว่าในการแลกเปลี่ยนแอนธนาคารกำหนดติดตั้งในช่วง หลังบำรุงรักษาของวันที่ 25 มิถุนายนนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะสำหรับวันที่ 25 มิถุนายนจะยังไงนะครับผมเนาะก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Integral Factor เนี่ยเห็นไหมป่าบอกว่าคลิปสั้นๆไปมา 25 นาทีจะ 30 นาทีแล้วแหละนะครับเฮ้ยอันนี้คือ จริงปะเนี่ยมีระบบธนาคาร โหลวะ อันนี้แอบตกใจนะเนี่ยแอบตกใจนะครับแต่ก็รอดูกันอีกทีนึงเนาะว่ามันยังไงนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไปละเจอกันในตู้กาชาใหม่ที่กำลังจะมาในวันที่เท่าไหร่นะ24นี้ใช่ไหม24นี้เวลาประมาณ 3 โมงเย็นนะครับผมเนาะโอเคไปละบ๊ายบายจ้า